สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอันปิยา ปึกไทยสงฆ์นะคะ วันนี้เราจะมาสรุปความรู้ม สาม วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน หก จัดทำโดยนายพิรพัฒน์สวนมอน นายสาระสารมาศ เด็กหญิงอันปิยา ปึกไทยสงฆ์ เด็กหญิงพรปวีบุญรอด เสนอคุณครูอุมาพรวัฒนาค่ะ ในเรื่องแรกที่เราจะไปพูดถึงกันนะคะ ก็คือพิจารณาระบบสมการค่ะ โดยข้อที่เรายกมานี่นะคะ ข้อหนึ่ง y บวก y บวก x เท่ากับลบสองเป็นสมการที่หนึ่งนะคะ และ สอง x บวกสอง สอง y บวก สอง x เท่ากับลบสี่ตัวนี้นะคะเราจะให้เป็นสมการที่สองค่ะ ขั้นแรกนะคะก่อนที่เราจะพิจารณาระบบสมการตัวนี้เราเนี่ยนะคะต้องจัดให้มันอยู่ในรูปของมาตรฐานก่อน ซึ่งรูปของมาตรฐานก็คือ y เท่ากับ mx บวก c <laughs> ผิดด้าน c นะคะโดยสมการที่หนึ่งนะคะ y บวก x เท่ากับลบสอง จะจัดให้เป็นรูป y เท่ากับ mx บวก y เท่ากับ m บวก x นะคะ ก็จะเป็น y เท่ากับลบ x ลบสอง m หนึ่งนะคะ เท่ากับลบหนึ่ง ส่วน c หนึ่งนะคะ เท่ากับลบสองสมการที่สองนะคะที่เราจะมาจัดรูปก็คือ สอง y บวก สอง x เท่ากับลบสี่ รูปที่เราจะจัดก็จะเป็นการย้ายข้าง <laughs> ย้ายข้าง สอง x นะคะมาอยู่ฝั่งนี้ ย้ายข้างมาอยู่ฝั่งนี้นะคะก็จะได้เป็น สอง y เท่ากับ เท่ากับลบ สอง x อุ้ยลืมเขียนตรงนี้ขอโทษนะก็จะได้เป็นลบ สอง x ลบสี่นะคะแล้วจากนั้นเราก็ย้ายสองตัวนี้เนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้ซึ่งสองคูณอยู่กับ y นะคะเราก็จะย้ายจากคูณเนี่ยมาเป็นหารค่ะก็จะได้เป็น y เท่ากับ ลบ สอง x ลบ สี่ ส่วนด้วยสอง y นะคะ จากที่มันเป็นสองที่จะเป็นตัวหารร่วมนะคะ เราก็แยกออกมาเป็นลบ สอง x ส่วนสอง ลบกับสี่ ส่วนสอง หลังจากที่เราพิจารณาค่ะ ก็จะเห็นว่าสองตัวนี้สามารถตัดทอนกันได้ค่ะ แล้วก็ตัดทอนเลยเป็น สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ก็จะได้เป็น y เท่ากับลบ x ลบ สอง ข้อนี้นะคะ m สองเท่ากับลบ หนึ่ง ส่วน c เอ้ย c สองนะคะ เท่ากับลบ สอง ซึ่งพอเรามาเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ m หนึ่งเท่ากับลบหนึ่งของ เอ่อ m หนึ่งเท่ากับลบหนึ่ง c หนึ่งเท่ากับลบสอง จะเท่ากับ m สองเท่ากับลบหนึ่ง c สองเท่ากับลบสอง ซึ่งจะเห็นได้ว่าสองตัวนี้เท่ากันนะคะ คำตอบของสมการก็จะได้ว่า กราฟนะคะ <coughs> กราฟนะคะ เป็นกราฟที่ทับกันค่ะ ทำให้มีคำตอบที่มากมาย ไม่ ไม่สามารถนับได้ถ้วนค่ะ แค่นี้นะคะก็จะเสร็จข้อที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ